ยายหนูมาป้อนนะเปลี่ยนคนป้อนยายหนูป้อนนะกิน
มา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 
กินให้หมดถ้วยก็โอเคแล้ว ฝนก็ตก
ไหนไหน โอ้แม่ฝนมาเปียกแม่เลยนี่ฝนมาไงเปียก
อืม
แม่ฝนเปียกใช่ไหมลูกแม่ฝนอยู่ไหนลูกแม่ฝน ว้ายฟ้าน่ากลัวมาก
มัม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 
นี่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 อ่ะเจ๊เจ๊มาเจ๊เจ๊อยู่ไหนลูกเจ๊เจ๊โอ้ เจ๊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 
มัมมัมโอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ตบมือตบมือตบมือเจ๊เจ๊
ตบมือตบมือตบมือโอ้โหคนเด็กกินข้าว เด็กกินข้าว กินข้าวกับฝนเลยนะครับผม
เปิดไฟหน้าบ้านหน่อยเปิดระเบียงบ้านมีไฟ
ยาหยีกินข้าวกับฝน มีไฟด้วยมีไฟด้วย มีไฟ ไปเปิดไฟให้ มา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